ฮอดเวลาตัดก็ต้องตัดค่ะพี่น้อง ตัดหยังวะติ ตัดสามขาทุเรียนค่ะพี่น้อง ตัดถุงพลาสติกนะคะ สวัสดีค่ะ ตรีฮักเกษตรค่ะพี่น้อง คลิปนี้มาพบมาพ้อกันสวนทุเรียนคือเก่านะคะพี่น้อง คลิปนี้เฮาจะพาพี่น้องมาตัดถุงที่เพิ่นเสริมรากในส่วนของทุเรียนน้อยที่เฮามาปลูกลงดินแล้วประมาณเดือนหนึ่งนะคะพี่น้อง ถึงเวลาที่ต้องตัดแล้ว เพราะว่าเพิ่นเสริมรากมา แล้วเพิ่นบอกว่าหลังจากที่เฮามาปลูกก็คือประมาณเดือนหนึ่งก็สามารถที่จะตัดถุงพลาสติกที่ห่อโตที่เพิ่นเสริมรากนะคะ ออกได้เลย เดี๋ยวมาเบิ่งกันชัดๆเนาะว่าลักษณะการเสียบยอดของเพิ่น แล้วก็การหลังจากที่เฮาตัดถุงพลาสติกออกแล้ว มันจะเป็นแนวใดนะคะ พี่น้องมาเบิ่งกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะพี่น้อง คือต้นทุเรียน ต้นทุเรียนน้อยที่เฮาได้สั่งซื้อจากทางสวนเพิ่นมาเนาะ ซึ่งเฮาปลูกไปแล้วนะคะ กะใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะคะ ใบเก่าเพิ่นเริ่มร่วง ก็จะมีใบเก่าแน่นะคะ แต่ว่าก็เริ่มแตกยอดใบใหม่เป็นยอดใบดาบแล้วนะคะ เบิ่งค่ะ ยอดเพิ่นค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะคะ พี่น้อง เฮาก็ใส่ปุ๋ยไปแล้วรอบหนึ่งเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะ พี่น้อง เป็นปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็ฮิวมิกเร่งรากนะคะ เนี่ยค่ะ จะสังเกตเบิ่งเห็นบ่คะ พลาสติกนี่คือเพิ่นเสริมรากมา บางต้น ต้นที่เป็นต้นเพาะเมล็ดก็อาจจะตายดำนะคะ บางต้นก็อาจจะรอด แต่ว่าก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง ต้นรอดก็รอด ต้นที่ตายก็บ่เป็นหยังค่ะ แต่ว่าคลิปนี้เฮาจะพาพี่น้องมาแกะนะคะ ในส่วนของถุงพลาสติกที่เพิ่นเสริมรากมาเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันชัดๆเลยเนาะ ต้นนี้จะรอดบ่พี่น้อง หญ้าช่วงนี้ก็จะยังฮกๆอยู่นะคะ เฮาจะบ่ทันได้ตัด ตอนนี้ตัดก็คือตัดแค่บริเวณใกล้ๆโคนต้นเพิ่นออกแค่นั้นให้มันสั้นลงนะคะ แต่ว่าเฮาจะบ่ใส่วิธีการถอนเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย เวลาแกะก็ค่อนข้างที่จะระมัดระวังแหน่จักหน่อยนะคะ นี่ แกะแล้วเรียบร้อย ต้นนี้ก็สมานแผลกันดีอยู่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งไกลๆเด้อ จะซูมให้เบิ่งไกลๆ เห็นปะคะ นี่ค่ะ นี่คือแผลรอยที่เพิ่นนำมาตัดแปะนะคะ ในส่วนของต้นที่เพาะเมล็ด ส่วนฝั่งนี้ก็น่าต้นเพิ่นน่าจะตายนะคะ เบิ่งจากลักษณะเนี่ยต้นเพิ่นเนี่ยค่ะ น่าจะตาย น่าจะไม่รอด น่าจะรอดอยู่ต้นเดียวนะคะ พี่น้อง เนี่ยต้นที่หนึ่งแกะแล้วเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งต้นต่อไปเลยนะคะ นี่ค่ะ พี่น้อง นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่เป็นต้นที่ปลูกนะคะ เป็นสามขานะคะ เบิ่งกำลังแตกยอด หางปลาทู บางยอดก็เป็นยอดใบดาบแล้วนะคะ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะ ในส่วนของรอบนี้ถึงแม้ว่า รอบที่แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะมาปลูกนี่ มันจะมีเหมือนกับว่ามันมีผลกระทบจากขี้ไก่เก่า หลุมเก่าที่เฮาเอาต้นที่มันตายออกนะคะ พี่น้อง แต่ว่าใบไม้ยอดใหม่เพิ่นขึ้นมาก็โอเคอยู่นะคะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแกะถุงพลาสติกกันเลยนะคะ มันแนบสนิทบางทีเฮาบ่ฮู้ว่ารอยต่อมันอยู่หม้องใดเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ ต้องใส่ความระมัดระวังแหน่นิดนึงอย่าสิไปสะกิดถูก ต้นมันให้มันเป็นแผลนะคะ เพราะว่า บางทีเพิ่นพันก็คือถุงพลาสติกเพิ่นเนี่ยพัน มันบ่ได้ ต่อกันรอบเดียวนะคะพลาสติกมันอาจจะมีขาดนะคะ เฮาก็พยายามที่จะ ดึงหาพลาสติกอยู่แต่ว่ามันบ่เห็นนะคะ พี่น้อง บ่เห็นรอยต่อเนาะ มันแนบกับ ต้นของทุเรียนจนเกินไป มันแนบชิดเลยแล้วก็เลยไม่รู้ว่า เราต้องใส่วิธีการสะกิดจากด้านล่างนี่แหละค่ะพี่น้อง ลักษณะต้นที่เพิ่นมาเสริมรากนะคะ ต้นใดที่มันรอดที่มันบ่ตายนี่ สังเกตเบิ่งง่ายๆนะคะ ตรงบริเวณที่เพิ่นมาเสริมนี่มันก็จะเขียว เห็นบ่คะ เขียวแล้วก็แนบ ใกล้จะเป็นเนื้อเดียวกับในส่วนของต้นตอพันธุ์ดีนะคะ ต้นพันธุ์ดีเลย เห็นบ่คะ เนี่ย ต้นนี้มันก็จะบ่เหี่ยวบ่ดำนะคะ ดำอยู่แต่ว่าอาจจะเป็นดำเป็นหนาม แต่ว่ามันก็มีออกสีน้ำตาลน้ำตาลออกสีเขียวอยู่นะคะ พี่น้อง ลักษณะของต้นที่เพาะเมล็ดมันบ่ตายเนี่ย สังเกตเบิ่งง่ายๆ มันจะประกบกันเนื้อเดียวกันนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเราไปต้นต่อไปเลยเนาะ ต้นนี้บ่ทันได้แตกยอดนะคะ พี่น้อง เนี่ย อาการต้นสองต้นที่แล้วที่เฮาเว้าให้ฟังก็คือหลังจากที่เฮาปลูกแล้วเนี่ย ก็คือผลกระทบมันมาจากบริเวณเก่าที่เฮาเคยใส่ขี้ไก่แกบเป็นจำนวนหลาย แล้วก็ใกล้ต้นมันจนเกินไปนะคะ พอเฮาเอาขุดต้นเก่าออกก็จริงนะคะ แต่ว่ามันก็ยังมี คือมันจะซึมนะคะ ในส่วนของขี้ไก่นี่ซึมลงดินบริเวณข้างเคียงนี่อยู่แล้วนะคะ พี่น้อง ผลกระทบมันก็เลยมาสู่เนี่ยค่ะ ต้นใหม่ แต่ว่าเดี๋ยวเพิ่นกะตามบริเวณขอตานี่เพิ่นเริ่มที่จะมีตุ่มที่จะแตกยอดออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะเหมือนต้นเมื่อกี้นะคะ ก็รอใบใหม่ยอดใหม่ของเพิ่นนะคะ เดี๋ยวมาแกะถุงพลาสติกออกคือเก่านะคะ พี่น้อง สำหรับต้นนี้อยู่รอดทั้งสองต้นนะคะ ทั้งสองกิ่งเห็นปะคะ อันนี้สีเขียวๆ ฝั่งนั้นก็คือกันค่ะ พี่น้อง เฮาย่างไปเบิ่งแล้ว ฝั่งนั้นก็เขียวคือกันนะคะ เนี่ยค่ะ รอดทั้งสองต้น สำหรับต้นรากเพิ่นนะคะ การเสริมรากนี่คือข้อดีก็คือเพิ่นซอยหาอาหารสำหรับ เพิ่นจะหากินเก่ง เนื่องจากว่าเป็นต้นที่เพาะเมล็ดนะคะ พี่น้อง เนี่ย เพิ่นจะหากินเก่ง แล้วก็เพิ่นก็จะมีเป็นสามรากนะคะ ในต้นเดียวกัน ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคนที่ปลูกทุเรียนก็คงจะฮู้นะคะ วิธีการเสริมรากทุเรียนซอยให้ทุเรียนหากินเก่ง เจริญเติบโตได้ดีได้เร็วนะคะ พี่น้อง มาถึงต้นนี้คือกันค่ะ เริ่มที่จะแตกยอดแบบยอดหางปลาทูนะคะ ยังบ่ทันได้เห็นใบดาบ แต่ว่ายอดหางปลาทูนี่เต็มเลย ผลกระทบก็คือกันนะคะ เหมือนทุกๆต้นที่ผ่านมา แต่ว่าสัญญาณก็ดีขึ้นอยู่ เนื่องจากว่ามียอดใหม่มาเนี่ยค่ะ พี่น้อง ยอดใหม่นี่เราก็ต้องรักษาไว้ให้ดี น้ำอย่าให้ขาดค่ะพี่น้อง ปุ๋ยกะเดือนหนึ่งใส่เทื่อหนึ่งนะคะ รอบที่แล้วเราใส่ปุ๋ยอินทรีย์ รอบนี้เราก็จะใส่เป็นอินทรีย์เคมีนะคะ พี่น้อง เนี่ยค่ะ ยอดหางปลาทู เดี๋ยวเราก็จะมาแกะโตถุงพลาสติกออกคือเก่าค่ะ เนี่ยค่ะ แกะถุงพลาสติกออกเช่นเดิม เพราะว่าถ้าบ่แกะนี่คือบางทีนี่ ต้นทุเรียนเฮานี่คือมันจะบีบรัดแล้วกะ มันก็จะส่งอาหารขึ้นไปเลี้ยงลำต้นบ่ได้นะคะ พี่น้อง เฮาก็ต้องแกะออก แล้วบางทีก็คือ ต้นบริเวณที่เฮาห่อนี่มันจะบีบนะคะ ถ้ามันมีการขยายด้านล่างใหญ่ด้านบนใหญ่ ตรงนี้มันก็จะจ่อยจะบีบแหมค่ะพี่น้อง มันก็จะบ่ส่งผลดีต่อต้นทุเรียนของเฮานะคะ เฮาก็ต้องแกะออกนะคะ ถึงเวลาก็ต้องแกะ ถึงเวลาตัดก็ต้องตัดค่ะพี่น้อง เนี่ย ตั้งแต่นี้ก็ยังรู้สึกว่าจะช้าไปอยู่นะคะ เนี่ยเห็นบ่ ข้างบนนี่เริ่มขยาย ข้างล่างนี่ก็ใหญ่ ข้างบนนี่ก็ใหญ่ แต่ว่าหม่องนี้เนี่ย เริ่มที่จะจ่อยแล้ว เห็นบ่คะ เพราะว่ามันถูกบีบด้วยถุงพลาสติกนะคะ เนี่ยต้นนี้ สำหรับต้นนี้นะคะ มันขาดมาตั้งแต่มื้อที่ขนส่งมาส่งเลยค่ะพี่น้องนี่ ต้นฝั่งทางนี่ แต่ว่าต้นฝั่งทางนี่รอดอยู่ค่ะพี่น้องนี่ รอดอยู่เขียว เนี่ยเขียวดีอยู่นี่ค่ะ ลักษณะของการเสียบยอดนะคะ เป็นสามรากเนาะ สามต้นนะคะ เสริมราก ก็เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่ง ถือว่าเป็นซอยเฮ็ดให้ต้นทุเรียนของเฮานี่เจริญเติบโตได้ดีเลยนะคะ พี่น้อง แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยก็คืออย่าลืมมาแกะถุงพลาสติกนี่ล่ะค่ะ นี่ กะมืด เริ่มมืดเริ่มค่ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งใบเพิ่นนี่จะมีอาการคือจั่งที่เฮาเว้าให้ฟังนะคะ แต่ว่าก็คอยติดตามกันเบิ่งยอดใบใหม่ออกมาแล้วเฮาจะรักษาไว้ได้บ่นะคะ พี่น้อง นี่คือเฮาฮู้เลยว่าผลกระทบมันมาจากรอบที่แล้วเลยนะคะ เพราะว่าบริเวณที่เฮาปลูกก็คือใกล้เคียงกับบริเวณเก่านะคะ ต้นที่มันตายที่เฮารื้อออกนะคะ พี่น้อง แต่ว่ากะเบิ่งยอดใหม่เพิ่นค่อนข้างที่จะสมบูรณ์อวบดีอยู่นะคะ เฮากะจะพยายามรดน้ำให้มัน อย่าให้น้ำมันขาดมันแห้งนะคะ เพื่อรักษายอดของเพิ่นไว้นะคะ พี่น้อง แล้วกะเฮากะใส่โรยปูนขาวหรือว่าเป็นพวกอิหยังล่ะ สารไล่แมลงนะคะ น้ำส้มควันไม้มาฉีดพ่นให้เพิ่นนำแน่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือมีแมงจีนูนหลายนะคะ นี่ก็เป็นเนาะอีกหนึ่งวิธีที่ <coughs> สำหรับคนใดที่สั่งซื้อนะคะต้นทุเรียนมาปลูกที่เพิ่นเสริมรากมาแบบนี้ ถึงเวลาตัดเฮาก็ต้องมาตัดนะคะ เพราะว่าถ้าเฮาบ่ตัดนี่คือผลกระทบจะบ่ดีต่อต้นทุเรียนของเฮานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาเบิ่งคลิปแล้วค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องตรีฮักเกษตร เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปของเฮาในเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้กะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ โอกาสนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้สวัส